ฝากถึงคุณแม่ที่เคารพ อากาศเมืองไทยนั้น อุณหภูมิติดลบ 2,000 ล้านองศาแล้ว มันช่างหนาวซะจริงเลย มันหนาวจนทำให้ผมต้องเปิดพัดลมเกียร์3ตลอดเลยต้องเปลืองค่าไฟแล้วเดี๋ยวนี้ ถ้าเป็นไปได้คุณแม่ห้ามกลับมาอีกนะครับ ภายในหัวผมตอนนี้คือต้องการโดดน้ำเพราะว่าอากาศประเทศไทยมันหนาวชิบหายเลย มันย้อนแย้งหรือเปล่าวะ <laughs> ไม่ใช่ ได้เวลาฮีโร่แล้ว ขอหล่อหน่อยแล้วกัน ขอ act หน่อยอะไรอย่างเงี้ย เชี่ยเฮ้ยแม่งจุกชิบหายต้อง act หล่อไว้ก่อน เมื่อกี้พวกมึงไม่เห็นกูใช่ไหมมานี่ นี่เป็นไงโดนปานวารีกู จริงๆแล้วเห็นกูชื่อชายแบบนี้จริงๆแล้วกูเป็นกระเทยนะเฟ้ย อะไรนะมึงเป็นกระเทยอย่างนั้นเหรอ ก็กูบอกไปแล้วว่ากูเป็นกระเทย ถามจริงๆเหอะกระเทยแล้วมันไปด่าผัวใครกันนะ เอาละทั้งเรื่องที่กูพากมามีแต่น้ำอ่ะปานวารีกระบวนท่าที่18ชิบหายแล้วกูลืมชื่อ อ๋อกูรู้แล้วสวนวารีสงบนิ่งโดนกูได้ละ นี่ชายนะมันท่าฉันนะน่ะท่านพี่อายโตฉันแค่ยืมแป๊บเดียวเองนะ <laughs> ถึงลุงตู่ ถึงท่านแม่ที่เคารพ ตอนนี้ผมเองเริ่มไม่มีตังค์แล้วผมเริ่มโดนจงหรี่เดินมาหาบ่อยๆและก็ตังค์ก็เริ่มหายไปทุกวันถ้าเป็นไปได้คุณแม่สามารถโอนมาให้ชายเองก็พร้อมจะรับครับ เพราะว่าช่วงนี้กินข้าวใส่น้ำปลาหลายวันแล้วครับ <laughs> ก็แน่นอนอยู่แล้วว่านี่คือเกลือชินอิมแพคออฟฟิศ